โอ้สวยมากเลย ด้านนู้น มาเร็ว <laughs> มาเร็ว บุญโชคบุญลาภสวยนะเนี่ย ถ้ามากลางคืนนี่ เปิดไฟอ่ะสวยมากเลยนะ โอ้ยถึงแล้ววัดศาลาลอย ในด้านใน ที่จอดรถ อยู่ด้านนู้น ผู้คน รถเยอะมาก โอ้ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราถึงที่วัดศาลาลอยเลยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำบุญที่วัดศาลาลอยนะครับ อันนี้จะเป็นวัดชื่อดังของจังหวัดนครราชสีมานะครับ เนี่ยพอทางเข้ามาอย่างแรกเลยที่เราจะเห็นเลยแล้วก็จะเป็นโซนให้อาหารสัตว์นะครับ นี่มีให้อาหารน้องวัวอยู่ตรงนี้ด้วย วัดศาลาลอยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทำบุญให้อาหารน้อง วัว นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเขียนตรงนี้กัน เฮ้ย น้อง <laughs> เดี๋ยวทำบุญให้อาหารน้องวัว นี่ตรงนี้ อ๋อเขาก็ต้องมีเขียนแบบไทยชีวิตโคกระบือ นี่นะครับเรียบร้อยทุกคนพอเขียนใบอนุโมทนาบัตรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาหยอดเงิน อันนี้ใบนี้จะนำกลับบ้านนะครับ นี่สาธุ สาธุ เย้ นี่น้องวัว วัว <laughs> น้องวัว
สีแดงที่บุญลาภ
อ๋อ
บุญลาภใจดีทั้งคู่
บุญโชคบุญลาภมาเร็ว <laughs> มาเร็ว บุญโชคบุญลาภอุ้ย
ถ่ายรูปเขาไว้ สีขาวชื่อบุญโชคสีแดงชื่อบุญลาภ
อ๋อ สีขาวบุญโชคสีแดงบุญลาภ บุญลาภ <laughs> สีขาวบุญโชคสีแดงบุญลาภ นี่นะครับหลังจากที่เราทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ บุญโชคบุญลาภเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนี้กันนะทุกคนนี่ มีเป็น วัดโหสวยมากเลย วัดศาลาลอยยินดีต้อนรับนะครับดูบรรยากาศ โอ้สวยมาก หนุนด้านนู้นเขาก็จะมีแบบหลายอย่างนะเดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็มี เนี่ยสวยดี อันนี้น่าจะเป็น พระอุโบสถนะครับ ด้านนี้ก็มีน้ำตกด้วย เนี่ยเยอะแยะเลยฝั่งนั้นเขาก็ทำบุญอะไรกันแบบนี้นะครับไปเดินดูดีกว่า อ๋อ นี่ไงเขามาทำบุญด้านใน เดี๋ยวเดินเข้ามาฝั่งด้านนี้ นี่เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งด้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่สาวเขาถ่ายกัน นี่ อ๋อ มันจะเป็นทางเดิน เล็กๆตรงนี้นะทุกคน นี่ <laughs> น่ารักมากเลย เป็นมุม เป็นสวนนะครับ เป็นสวนป่า ดูดิ บรรยากาศดี <laughs> เหมือนเข้ามาในสวน นี่มานั่งชิวๆตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นมุมน้ำตกนะทุกคน อ๋อเขาทำดีนะ สวนแบบว่า สวยดีมีปลา โหดู บรรยากาศ อันนี้คืออยู่ภายในวัดศาลาลอยแล้วนะครับ พอเดินเข้ามาด้านในสุด อ๋อ ด้านในสุด อันนี้ก็จะเป็น อาคารต่างๆของทางวัดนะครับ หอ อันนั้นหอเทพนะครับ สาธุ โอเค เดี๋ยวเราค่อยออกมานะ มีคนแบบว่ามานั่งเล่นกันเยอะแยะเลย โอ้ยนี่ไงสะพาน น้ำพุ อุ้ยสวยนะเนี่ย ถ้ามากลางคืนนี่เปิดไฟอ่ะสวยมากเลยนะ สวยดี สาธุ นี่นะครับ ก็คือคำบูชาขอพรท่านท้าวสุรนารีนะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ สาธุ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบท สวดขอพร ท้าวสุรนารีนะครับ สาธุ นี่เลย วัดนี้ก็จะเป็นวัดของ ท้าวสุรนารีนะครับ เนี่ยอันนี้เขาจะมีแบบ ตรงนี้จะเป็นอัฐิท่านท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนะครับบรรจุเมื่อปีพ.ศ. วันที่ 13 เมษายน 2526 นะครับ เวลา บ่ายโมง49 นาทีนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเนี่ยน้ำพุ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุดคนนั่งพักผ่อนนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะมาขอพรท้าวสุรนารีที่วัดศาลาลอยได้อีกที่หนึ่ง นอกจากเป็นอนุสาวรีย์ตรงบริเวณตรงกลาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่เลยแบบว่าบรรยากาศดีมากเลย ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปฝั่งด้านนี้กัน อ๋ออันนี้เป็นปลา มีเลี้ยงปลามีให้อาหารปลาตรงนั้นด้วยนี่ไง อุ้ย ดูนี่มีปลาตรงนี้ด้วย เยอะแยะเลย อ๋อเหมือน เขามีให้อาหาร ตรงนี้ก็เป็นให้อาหารปลา โอ้นี่ไงผู้คนแบบมาทำบุญเยอะเลยนะครับ บรรยากาศภายในวัดเนี่ย ร่มรื่น อันนี้ก็จะเป็น อุทิศ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่า มานั่งพักผ่อน เฮ้ยนี่ด้านนี้ก็มีเต็มเลย อันนี้เป็นอะไรนะ เฮ้ยอันนี้เป็นกาแฟสดทุกคน ชิลมากเดี๋ยวเราค่อยมา ดื่มกาแฟกันนะ ปิด 5 โมงเย็น อ๋อมันจะมีเป็นแบบมุมกาแฟ ตรงนี้เป็น บูชากระเบื้องมุงหลังคาโรงเรียนปริยัติธรรมนะครับตามกำลังศรัทธานะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา บูชากระเบื้องกันเนี่ยเขาก็จะให้เขียนชื่อลงไปที่นี่เลย เดี๋ยวขอ หยิบเงินทำบุญก่อนนะนี่เลยนะครับ แล้วก็จะเขียนชื่อคมสันนะครับ <laughs> ลายมือ น่ากลัวมากเต็มเลยเนี่ย เห็นนะ ด้านนู้นก็ มีแบบทำบุญแล้วแต่อันนี้วัดศาลาลอยเขาจะมีเป็นจุดบริการแบบนี้ด้วยนะเนี่ย อันนี้คือจะเป็น รถที่ไว้สำหรับผู้สูงอายุคนป่วยอะไรแบบนี้นะครับนี่บริการประชาชนก็คือของวัดศาลาลอยคนที่เดินไม่ได้หรือว่าคนแก่ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาใช้รถเข็นแบบนี้นะครับของวัดศาลาลอยเต็มเลยตรงนี้นะครับด้านหน้าวัดก็มีนะครับเป็นเหมือนบริการของทางวัดโดยตรง อันนี้ก็ มีเป็น ทำบุญกับปู่หมอนะครับซื้อที่ดินขยายวัด ด้านหน้าสาธุ พาเดินดู อ๋อด้านนู้นเขาก็ มีแบบเนี่ยเป็นพื้นที่ของวัดนะครับด้านข้างก็มีแบบ คล้ายๆเป็น คลองนะ ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับด้านหน้าของเรา แล้วก็จะมีแบบคำบูชาต่างๆอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดู
ด้านนี้
สาธุ
นะคะแล้วก็ขอพร
สาธุ ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตรงนู้นเนี่ยเขามีแบบริมน้ำได้ให้อาหารปลาให้อาหาร ปลานะครับแล้วก็นี่บรรยากาศตรงนี้เขาก็จะมีเป็น ข้อมูลต่างๆไว้ให้นะ
นะคะก็จะ
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นดูดวง ให้อาหารปลา โอ้
มีสะพานลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มีจุดที่ให้อาหารปลาด้วย
นู่นต้องไปให้ นู่นไปซื้ออาหารปลาตรงนั้นเธอซื้ออาหารปลากัน นี่ วันนี้เรามากับ พี่สาวนะครับ พี่สาวเนี่ยเริ่มทำช่อง YouTube ชื่อช่องว่าเที่ยวบางวันนะครับทุกคนเป็นการพาเที่ยว นครราชสีมาอาจจะเป็นวัด เหมือนพาเที่ยวคาเฟ่ต่างๆนะครับถ้าใครแบบอยากดูบรรยากาศของจังหวัดนครราชสีมาก็สามารถไปติดตามของพี่สาวได้ครับชื่อช่องว่าเที่ยวบางวันแต่ว่าก็กำลังหัดทำนะครับทุกคนนี่เลย อ๋อนี่ จะเดินตามพี่สาวไป <laughs> อุ้ยนี่ อ๋อเป็นมุมพญานาคนะครับ อันนี้คือ คำบูชาพญานาคราชนะครับ ฝั่งด้านนี้ โอ้สวยมากเลย ด้านนู้น สองฝั่งเลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็จะเป็นเพลงโคราชที่เราบอกนะครับไปเดี๋ยวพาไปเดินดูไปดูเพลงโคราชไหม เราต้องไปทางไหน โอ้ ไป เดี๋ยวให้พี่สาวเขาถ่ายก่อนนะ ทุกคน <laughs> เขากำลังหัด ทำคลิป YouTube นะครับ ก็ใช้มือถือถ่ายก็อาจจะถ่ายแบบงูปลาปลาก่อนเพราะว่าเพิ่งหัดทำนะครับ เที่ยวบางวันบางวันก็ไม่ได้เที่ยวเพราะว่าทำงาน นี่เลย เขาจะมีเพลงโคราชฝั่งด้านนี้ก็ ไหว้ย่าโมเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาไปดู ข้อมูลของเพลงโคราชนะ เขามีเป็นข้อมูลของเพลงโคราชอยู่ว่า เป็นยังไงนะครับนี่เลย เพลงโคราชนะครับเนื่องจากเพลงโคราชเป็นวัฒนธรรม มุกบาทะเรื่องราวความเป็นมาต่างๆที่เกี่ยวกับเพลงโคราชจึงถูกถ่ายทอดด้วยวิธีปากต่อปากและการสังเกต จดจำจากครูเพลงถึงลูกศิษย์นะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพลงโคราชกล่าวกันว่าเป็นที่นิยมเล่นตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นต่อมาเมื่อมีการสร้างอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีจึงได้จัดให้มีการฉลอง ชัยชนะของท้าวสุรนารีเพลงโคราชได้มีโอกาสเล่นในงานฉลองนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2477 เป็นต้นมานะครับ โอ้อันนี้คือมันมีแบบตำนานนะเนี่ยมี2ตำนาน ตำนานเพลงโคราชตำนานที่1กล่าวว่าเพลงโคราชเกิดขึ้นเพราะพระยาเข็มเพชรเกิดในสมัยใดไม่มีใครทราบนะได้ไปถวายเจริญสัมพันธไมตรีที่ประเทศอินเดียได้นำศิลปะการร้องรำมาจากอินเดียนะครับเผยแพร่ แล้วก็รวม3ประเภทลิเกลำตัดเพลงโดยเพลงนั้นได้มอบให้นายจันบ้านศกซึ่งเป็นชาวโคราชและไปเผยแพร่ที่เมืองโคราชนะครับถ้าตำนานที่2เนี่ยเขาก็จะกล่าวว่าเพลงโคราชเกิดจากลูกสาวพญานาคขึ้นมาจากบึงหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่งมานั่งร้องเพลงอยู่คนเดียวแล้วมีนายพรานคนหนึ่งชื่อนายพรานเพชรน้อยชาวบ้านกระโทกอำเภอโชคชัยนะครับออกไปล่าสัตว์ในเขตหนองบุญนาคได้ยินเสียงจึงแอบเข้าไปฟังใกล้ๆด้วยความไพเราะนายพรานจึงจดจำเอาเนื้อและทำนองมาร้องให้ชาวบ้านฟังจนเป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่ชาวบ้านนะครับนี่เลยเขามีตำนานอยู่2ตำนานนะทุกคน นี่นะ บรรยากาศของเพลงโคราช อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยด้านนี้ก็ ฝั่งที่ผู้คนก็จะมา ไหว้ ย่าโมนะครับ นอกจากว่าจะมีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอยู่ใจกลางเมืองโคราชแล้วก็มีที่วัดศาลาลอยนี่อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้คนเยอะมาก คำบูชาเดี๋ยวเราไป เอาดอกไม้ธูปเทียน มาบูชาแล้วก็ไหว้ท่านท้าวสุรนารีกันครับ อันนี้คือ ที่วัดศาลาลอยนี้ก็จะเป็นแบบแนวเหมือนประมาณว่าท่านท้าวสุรนารีเนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นผู้ มีความสำคัญนะครับสำหรับวัดศาลาลอย ด้านหน้าของเรานั่นคือเป็นพ่อทองคำนะครับด้านในก็คือสามารถเข้าไปบูชาแล้วก็ เนี่ยบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เข้าไปบูชาพระด้านในได้นะครับ นี่เลยมีอยู่ด้านหน้า
อืม อืม
ใช่ ขอบคุณครับนี่ได้มาแล้วนะครับดอกไม้ธูปเทียนของเราเดี๋ยวเราไป ไหว้ย่าโมของเรานะครับ คนโคราช เป็นคนโคราชก็ต้องมาไหว้ย่าโม ย่าของเรานะครับ นี่เลยด้านหน้า คนเยอะมาก เราขึ้นมาด้านบนของพระอุโบสถแล้วนะครับ เนี่ย มีหลวงปู่ต่างๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ไปขึ้นฝั่งด้านนี้กัน ไปเดินทำบุญกัน เฮ้ย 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 เดี๋ยวเราเข้าไปด้านบนกันนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ นี่เลย โอ้สวยมาก ไหว้พระในพระอุโบสถเรียบร้อยนะครับ พระแบบด้านในสวยมาก นี่ก็คือเป็นจุดที่เรา มาไหว้ คุณย่าโมนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นริมคลองนะครับ มีเพลงโคราชอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางฝั่งนี้
เราก็ ไหว้
เพื่อที่จะเดินย้อนออกไปด้านนอกกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันนะคะเราจะไปทางด้านนี้
ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอีก บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะทุกคน เพราะเรามาตอนเย็นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ มีอะไรอีก อ๋อ ระเบิดมะขามลง โหนี่มี อะไรนะ อ๋อ อันนี้เป็นบริจาคโลงศพนะทุกคน บริจาคโลงศพแล้วก็ ต่อชะตาอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ไปดูกัน ไปบริจาคโลงศพดีกว่า ด้านใน นี่เลย อันนี้ด้านนี้ด้านนี้ นี่ ตามกำลังศรัทธานะครับ อันนี้ใบอนุโมทนา ก็คือต้องเขียน2ใบ บริจาคนะครับ บริจาคโลงศพเรียบร้อยแล้ว เราได้ใบอนุโมทนาบัตรมาแล้วนะครับ เราก็จะไป ไหว้ฝั่งด้านนี้นะครับ อ๋อ มันจะมี2ใบ ใบใหญ่กับใบเล็ก ใบเล็กให้ใส่ไปในโลงเลยนะครับ สาธุ มีใบเล็กข้อมูลของวัดศาลาลอยนะว่าวัดศาลาลอยความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพามาดู วัดศาลาลอยความเป็นมาคือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวโคราชเคารพนับถือเป็นอย่างมากกว่า 200 ปี เมื่อครั้งท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมเสร็จศึกสงครามจากทุ่งสำริดขณะยกทัพกลับเมืองนครราชสีมาได้แวะพักบริเวณท่าตะโก แล้วก็ได้สั่งให้ทหารทำแพเป็นรูปศาลาเสี่ยงทายลอยไปตามลำตะคองพร้อมตั้งจิตอธิษฐาน หากแพรูปศาลานี้ลอยไปติดณที่แห่งใดจะสร้างวัดไว้เป็นอนุสรณ์ซึ่งแพได้ลอยไปติดอยู่ริมฝั่งขวาของลำตะคอง ซึ่งเป็นป่ารกชัก จึงได้สร้างวัดขึ้นนามว่าวัดศาลาลอย และยังเป็นที่บรรจุอัฐิท้าวสุรนารีภายในวัด ท่านได้นมัสการพระประธาน และก็พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณอุโบสถหลังเก่า นี่นะครับมา เป็นที่เคารพสักการะของชาวโคราชสืบมาจนถึงปัจจุบัน อันนี้สถานที่ตั้งวัดตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวเมือง โดยแยกจากถนนรอบเมืองไปประมาณ 500 เมตร วัดนี้ตั้งอยู่ติดกับลำตะคองซึ่งไหลผ่านตอนเหนือของตัวเมืองลงสู่แม่น้ำมูลครับ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของวัดศาลาลอยที่เรามาทำบุญในวันนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศ ตอนกลับนะครับ ก็คือด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เราพามาเนี่ยเราจอดรถกันอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วก็เดินเข้าไปตรงด้านในนู่นนู่นนู่นด้านนู่นนู่นนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลยมีร้านกาแฟมีน้ำตกน้ำพุ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำบุญเพลงโคราชอะไรแบบนี้มีหมดเลยนะครับ ก็จะพื้นที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ